สวัสดีนะครับผมครับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการแก้ปัญหานะครับของ คุณผู้ชมนะครับที่ ทวิตเตอร์ นะครับถูกระงับนั่นเองนะครับผมก็ปัญหาหลักๆนะครับที่ว่าคุณผู้ชมเจอนะครับก็คือทวิตโดนระงับนะครับเยอะมากสอบถามเขาเข้ามาหาผมแล้วผมไปเจอวิธีหนึ่งนะครับที่น่าจะช่วยได้นะครับก็มีคุณผู้ชมบางท่านนะครับทำได้นะครับผมแนะนำไปแล้วผมก็เลย มาทำคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับที่กำลังเกิดปัญหาอยู่นะครับผมที่ทวิตถูกระงับนะครับขอให้คุณผู้ชมเข้ามาที่ลิงก์เนี่ยครับ help.twitter.com เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิดีโอนะครับไว้ใต้คลิปนะครับผมให้คุณผู้ชมกดเข้ามาได้เลยนะครับพอกดเข้ามานะครับตรงนี้จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยสังเกตไหมครับคราวนี้นะครับผมแนะนำนะครับถ้าใช้คอมพิวเตอร์ได้ก็ดีนะครับแต่ถ้าใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับใช้ในมือถือก็ได้เปิด Google Chrome มันก็เด้งขึ้นมาให้เราแล้วนะครับ ผมแนะนำนะครับให้คุณผู้ชมคลิกขวานะครับแล้วก็มาที่ Translate to Thai นะครับส่วนทางมือถือหรือโทรศัพท์ของเรานะครับเขาก็จะมี เนี่ยครับสัญลักษณ์แบบนี้ให้เราแปลนะครับให้เรา Translate to Thai ไปนะครับ ก็จะขึ้นภาษาไทยขึ้นมานะครับ พอขึ้นมาเสร็จนะครับเขาจะมีบอกว่าอุทธรณ์การระงับบัญชีหรือบัญชีที่ถูกล็อกนะครับผม นะครับหลายสาเหตุนะครับที่คุณผู้ชม ถูกระงับหรือถูกล็อกนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับขอจะให้คุณผู้ชมนะครับ คีย์ปัญหานะครับว่าคุณผู้ชมเกิดปัญหาอะไรนะครับในที่นี้ของผมขออนุญาต ไม่คีย์ตัวอย่างให้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ถูกระงับนะครับ นะครับขอจะมีคุณพบปัญหานี้ นะครับคือคุณพบปัญหาอะไรนะครับอันนี้ที่ใดอันนี้ Google เขาจะแปลงงงๆนิดนึงนะครับ ก็คือให้เราเลือกนะครับเขาจะมีให้เราเลือกเราก็คลิกเลือกดูนะครับว่าเกิดปัญหาแล้วก็รายละเอียดของปัญหานะครับ เนี่ยครับ ก็ให้เรากรอกรายละเอียดของปัญหาไปผมขอแนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ลองพิมพ์ภาษาไทยใน Google แทนGoogle แปลภาษานะครับแล้วก็ก๊อป ภาษาอังกฤษตรงนั้นมาวางนะครับผม หลังจากนั้นข้อมูลของคุณนะครับก็คือชื่อเต็มนะครับเป็นชื่อของเรานะครับที่เราใช้สมัครนะครับชื่อผู้ใช้ทวิตหรือ user นั่นเองเป็นชื่อ user ของทวิตของเรานะครับอันนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนจำได้หมดเนาะข้อมูลของคุณนะครับแล้วก็อีเมลที่ใช้สมัครนะครับนี่คืออีเมลที่เราจะได้ติดต่อป้อนที่อยู่ปัจจุบันของคุณนะครับ ผมแนะนำนะครับอีเมลนี้ต้องเป็นอีเมลจริงๆนะครับที่เราใช้จริงแล้วก็ใช้สมัคร นะครับ แล้วก็ หมายเลขโทรศัพท์นะครับอันนี้เขาไม่บังคับแต่ถ้ามีผมแนะนำให้ใส่เข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือการยื่นอุทธรณ์นะครับของ ทวิตนะครับผม ให้สังเกตนะครับว่าตรงนี้ของผมยังไม่สามารถคีย์ได้คุณผู้ชมต้องไปล็อกอินก่อนนะครับโปรดล็อกอินใช้บัญชีที่ถูกระงับหรือล็อกถูกล็อกเพื่อส่งคำขอนี้นะครับไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้หรือเปลี่ยนรหัส อันนี้ถ้าไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้ คุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนรหัสตรงนี้ได้เลยนะครับ สิ่งที่คุณผู้ชมสำคัญที่สุดนะครับ คุณผู้ชมต้องจำ user ของ Twitter กับอีเมลหรือเบอร์โทรศัพท์ที่คุณผู้ชมได้สมัครไปนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ อย่าลืมเด็ดขาด แต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครลืมแน่นอน อันนี้มันเป็น ตัวเข้าทวิตของเราเลยนะครับ ลองคีย์ล็อกอินเข้าไปนะครับ แต่ถ้าใครลืมรหัสจริงๆ ก็มาเปลี่ยนเนี่ยครับ คลิกตรงนี้เปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ ถ้าทำตามขั้นตอนนี้นะครับ ก็ไม่น่านานนะครับ ก็ใช้ระยะไม่เกิน 2 อาทิตย์ หรือไม่เกินอาทิตย์ด้วยนะครับ ถ้าเขาตรวจแล้วเขา เจอปัญหาที่เรารายงานไป เขาอาจจะมาแก้ให้เรา แล้วเราก็สามารถกลับมาใช้ ทวิตเตอร์ ได้แบบปกตินะครับ วิธีนี้นะครับใช้ได้ผลจริงนะครับ เพราะว่ามีคนได้ลองมาแล้วนะครับ ผมก็เลยมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ลองกันนะครับ ก็ถ้าได้หรือไม่ได้ยังไง ก็อย่าลืมนะครับ มาคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เพื่อให้แชร์ประสบการณ์ให้คุณผู้ชมคนอื่นได้รู้ด้วย แล้วก็มาบอกผมด้วยนะครับ ว่าได้ไม่ได้ จะได้รู้เหมือนกันว่าวิธีนี้ได้ 100% หรือบางท่านได้ แต่บางท่านไม่ได้อันนี้นะครับ ผมก็จะได้หาวิธีเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะมาบอกคุณผู้ชมต่อไปนะครับ โอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามนะครับ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel ด้วยนะครับ ผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอที่ผมมาบอกมีประโยชน์คุณผู้ชมนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ